เกิดอะไรขึ้นกับ BITCOIN กันครับเนี่ยจาก 28,000 กว่าร่วงลงมาสู่ 26,900 ดอลลาร์ สถานการณ์ของ crypto และ BITCOIN หลังจากนี้จะเป็นยังไง วันนี้ผมมาสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆฟังกันครับ และไปอัปเดตทองคำกันด้วยเนาะยังไงอย่าลืมยกแก้วมาชนเหมือนเดิมครับ ชน พร้อมแล้วก็ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 31 เดือน 5 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้ก็มาสรุปสั้นๆของทิศทาง BITCOIN แล้วกันนะครับ ยังไงผมฝากเพื่อนๆมาเทรดที่ OKX เนาะถ้าใครยังไม่ได้เทรดนะครับ คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปของผมได้เลยนะ ตอนนี้มีกิจกรรมการแข่งขันการเทรดนะครับซึ่งเพื่อนๆจะได้ส่วนแบ่งถึง 45,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ โอเค ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนาะผมขอแค่คนละไลค์คนละเมนต์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับเพื่อนๆเรามาย้อนวันวานในคลิปเมื่อวานกันก่อนแล้วกันนะครับผมได้บอกว่าให้โฟกัส BITCOIN แค่ 3 โซนนะครับก็คือโซนสีเขียวและโซนสีแดงทั้ง 2 โซนด้านบนนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามาถึงโซนสีแดงโซนแรกของผมผมให้โฟกัสที่สัญญาณในการกลับตัว มีสัญญาณในการกลับตัวหรือมีแท่งเทียนอะไรหรือเปล่า ถ้ามีก็แค่โฟกัสว่าราคา BITCOIN จะลงมาหาโซนสีเขียวโซนนี้นะครับซึ่งสิ่งสำคัญเลยก็คือได้ไปหาทั้ง 2 โซนแล้วนะก็คือโซนสีแดงแรก และก็ในช่วงปัจจุบันที่เรากำลังอยู่กันเนี่ยลงมาถึงโซนสีเขียวแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการปิดหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นอยู่เหมือนกันเนาะจริงๆอ่ะผมให้โฟกัสไปถึง 27,000 เลยละกัน ก็คือจะช่วงปัจจุบันนี่แหละ ซึ่งมันเป็นช่วงที่อะไรครับราคา BITCOIN มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้นี่ที่ผมทำเอาไว้ 26,990 27,000 ตัวเลขกลมๆโดยประมาณนะครับฉะนั้นแล้วการลงมาปิด gap เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจุดที่เราจะสังเกตกันคือเมื่อลงมาแล้วมีสัญญาณในการกลับตัวไหมถ้าเกิดสัญญาณในการกลับตัวที่เป็นขาขึ้น เป้าถัดไปที่เราจะมองกันคร่าวๆนั่นก็คือ 29,000 ดอลลาร์โดยประมาณตัวเลขกลมๆแล้วกันครับ ยกเว้นว่ากรณีที่ลงมาที่ 26,900 หรือ 27,000 ตอนนี้เลยเนี่ยนะครับดันไม่ได้เกิดสัญญาณในการกลับตัวแน่นอนครับ ราคา BITCOIN ก็จะลงอย่างต่อเนื่อง ก็คือโอ้โหอันนั้นลงลึกหน่อยนะ ประมาณ 20,000 ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นไปได้ทั้งหมดนะ แต่ผมไม่อยากจะคิดว่ามันจะต้องลงมาขนาดนี้นะฮะ จริงๆผมมองแค่ว่า 25,000 ก็น่าจะโอเคแล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมไม่ได้รู้อนาคตเนาะ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ แผนการเทรดของผมเนี่ยจะอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube หรือเพื่อนๆให้กำลังใจผมก็ได้นะ เพียงแค่เดือนละ 300 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ข้อมูลผมจะอัปเดตไว้ในชุมชน แล้วก็จะเป็นใน Discord ซะส่วนใหญ่นะก็จะเป็นห้อง Member รวมถึงห้องทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆก็เข้าร่วมพูดคุยกันได้ฟรีนะครับผมก็มีแชร์มุมมองไว้ในนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นมุมมองของ BITCOIN ซึ่งผมได้มีการแชร์ไปก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าราคา BITCOIN ดันปิดหลุดไส้เทียนเนี่ยที่ประมาณช่วง 27,000 กว่าๆแนวโน้มที่จะปรับตัวลงมาหาขอบล่างของ flag ก็ค่อนข้างมี ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ดอลลาร์โดยประมาณ เพื่อนๆเห็นภาพไหมครับว่าภาพมันเป็นแท่งเขียวๆหรือเป็นแท่งสีแดงกันแน่ ซึ่งถ้าเราขยายมาดูจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนที่จะเป็นตามแนวโน้มสีแดงๆแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่สัญญาณการกลับตัวณช่วงปัจจุบันเท่านั้น สิ่งสำคัญเลยก็คือ ตอนนี้เราก็ลุ้นแค่สัญญาณในการกลับตัว ซึ่งผมเองยังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรที่มันชัดเจนนะครับใน time frame 45 นาทีไหนลองเป็น time frame ชั่วโมงกันบ้างนะครับลองปรับเป็น 1 ชั่วโมง ก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรนะครับ เห็นแค่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเรามีการปิดหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นและที่ผมทำเอาไว้นะครับมี reaction ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยปิดหลุด trend line เห็นไหมครับที่ผมทำเส้นปะเอาไว้ที่ลองปรับเป็นใน time frame 4ชั่วโมงกันดูบ้างนะครับก็ไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรเลยนะครับเป็นเพียงแค่แท่งเทียนแบบปิดเต็มๆแท่ง ซึ่งผมทำตัวอย่างเอาไว้เห็นไหมครับเมื่อวานนี้เลยนะ ถ้าปิดหลุดแบบนี้ แนวโน้มที่จะปรับตัวลงมาขอบล่างของ Channel Sideway เพื่อนๆเห็นไหมครับ Channel Sideway ที่ผมทำเอาไว้เนี่ยกรอบเนี่ยด้านบนเนี่ยโดนค้อนทุบหัวแบะลงมาเนี่ยครับแต่ละโซนสีแดงๆเนี่ยเมื่อเขาไปถึงขอบบนเขามีโอกาสที่ลงมาจุดกึ่งกลาง รวมถึงอาจจะลงมาขอบล่างประมาณ 25,000 ดอลลาร์นั่นเอง แสดงว่าตั้งแต่ 26,000 กว่าๆจนถึงช่วงประมาณ 25,000 ดอลลาร์ยังมีโอกาสที่ราคา bitcoin จะลงมาอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงต้องร่วงลงลึกขนาดนั้นไอ้จุดเปิด gap ข้างล่างเนี่ยมัน 20,000 เลยทีเดียวนะ หรือแม้กระทั่ง 15,000 ไอ้ 25,000 ดอลลาร์โดยประมาณเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตามสถิติ ผมก็เอาสถิติให้ดูเนาะในช่วงของเดือนที่ 5 หรือเดือนเมษเนี่ยก็เป็นการปิดติดลบ 2 ปีติดต่อกัน ซึ่งปีล่าสุดผมก็ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเราอิงจาก 2 ปีล่าสุด มันเป็นการปิดติดลบ รวมถึงเดือนที่ 6 เนี่ยล่าสุดเลยนะลบถึง 40 37%นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าในช่วงของในเดือนหน้าเนี่ยนะครับจะปิดติดลบตามสถิติอีกหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วแผนคือยังไงล่ะครับแอดแผนกรณีที่เป็นขาขึ้นเพื่อนๆรอโฟกัสที่โซนด้านล่างนะครับก็เป็นการหลุดไส้เทียนช่วงนี้เนี่ยประมาณ 26,000 กว่าๆเนี่ย จุด TP ก็จะเป็นประมาณขอบบนของ flag นะครับประมาณ 27,800 หรืออาจจะเป็นประมาณ 27,500 อะไรแบบนี้นะครับหรือกรณีเพื่อนๆบางคนมองว่า Bitcoin จะ rebound แล้วผมรอโฟกัสขาลงดีกว่า เพื่อนๆอาจจะรอที่บริเวณขอบบนของ flag นะครับจุด TP ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของ flag ซึ่งเหตุผลในการร่วงลงในวันนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของสภาพคล่องที่ผมเอาให้ดูไปในคลิปเมื่อวานนั่นแหละนะครับว่ายังมีสภาพคล่องอยู่ที่โซนด้านล่างรวมถึงเป็นโซนที่มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ด้วยนะที่ประมาณ 26,900 ต่อไปก็เป็นทิ้งท้ายกันที่ทองคำแล้วกันเนาะผมก็ได้มองว่าเป็นการเบรกในส่วนของ falling wedge นะหรือ pattern ขาขึ้นออกมาแล้วนะครับตรงนี้ยังคงพักตัวได้สวยงามนะผมก็จะมองเป็นกรณีที่หลุด low เดิมนะครับอันนี้ก็จะยอมแพ้ไปก่อนนะครับก็จะเป็นกรณีนี้เลยแผนเทรดก็จะเป็นประมาณนี้ หรือบางคนจะรอพักตัวลึกหน่อยอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาจะลงมาพักตัวหรือเปล่านะครับจุด SL ก็จะไกลหน่อยจะเป็นแบบนี้นะครับช่วงไส้เทียนเดิมก็จะยอมแพ้จุด TP ผมยังคงมองเป็นช่วงเป้าเดิมประมาณ 1,980 โดยประมาณนั่นเองครับถึงจะเห็นได้ว่านะครับราคา Bitcoin ตอนนี้เรายังคงรับอยู่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยเส้น MA 200 ใน Time Frame Week นะก็จะเป็นจุดรับสำคัญของเราเหมือนกันครับปิดหลุดเส้นนี้เมื่อไหร่นะครับประมาณ 26,100 ดอลลาร์เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าโอกาสที่จะลงมาขอบล่างหรือจุดกึ่งกลางของ flag เนี่ยก็ยังคงมีก็จะเหมือนจากอดีตเนี่ยถ้าหลุดเส้นนี้แนวโน้มก็กลายเป็นขาลงฉะนั้นแล้วต้องช่วยกันภาวนาไม่ให้ปิดหลุดแล้วกันนะครับทีนี้พอเราขยายภาพมาดูในภาพใหญ่กันบ้างของ Bitcoin นะครับเพื่อนๆก็เห็นว่า neckline ของ Head and Shoulder ที่ผมได้บอกว่าเราควรจะ sideway ให้ได้ถ้าจะปรับตัวเป็นขาขึ้นสุดท้ายเขาก็ยืนเหนือไม่ได้เนาะอันนี้ก็รอเพียงแค่อะไรครับการกลับลงมาพักตัวบริเวณช่วงแนวรับสำคัญ 27,000 ถ้วนๆนี่แหละครับที่เรากำลังอยู่กันจนถึงช่วงประมาณ 26,600 ไม่ควรหลุดไส้เทียนที่ 26,600 เด็ดขาดกรณีที่จะ rebound อีกรอบหนึ่งนะไม่ควรหลุด 26,600 เด็ดขาดแผนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ลองไปโฟกัสกันดูเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าภาพใหญ่ของ Head and Shoulder เนี่ยที่ผมวัดเป้าไว้ให้เนี่ยเราจะลงได้ถึง 25,000 24,000 เลยนะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆก็รอโฟกัสตามโซนในภาพระยะสั้นที่ประมาณ 27,000 จนถึง 26,600 ไม่ควรหลุดนะครับเพื่อนๆก็ยังไงลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดูเนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผมและเจอกันใหม่ สวัสดีครับ